วันนี้ฉันสำคัญ กับใจเธอหรือเปล่า ก็เหมือนเธอยังคิดถึงเขาทุกนาที รักที่ได้จากเขา เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดี มันเธอยังมี เยื่อใยใจให้เขาอยู่เลย ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้ เธอมีฉันเอาไว้ทำไมช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า หากฉันนั้นมันเป็น ได้ก็เพียงแค่เงา กลบเกลื่อนความเหงาที่เกิดจากเขาคนนั้น ก็ไม่รู้ว่าเรา จะเสียเวลาไปทำไมกันเพราะต่อให้ฉันดียังไงก็ไม่ได้ใจเธอ ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้ เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักครั้งได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า รักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
นั่นคือชื่อเพลงนะเพราะมากเลยอ่ะ
สุดยอดมาก ไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีอะไรที่ไม่น้อยชิ้นแล้วยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่ฟังแล้วแบบดนตรีลงตัวเนื้อเพลงแบบบาดลึก
ใช่
ค่
สุดใจ
อันนี้เป็
ะ
มาก
นเวอร์ชันเดียวกับใน
คนละเวอร์ชันเลยครับ
original นะคนละเวอร์ชันเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อคนละเวอร์ชันเหรอ
ใช่
ถ้าอยู่ในซีดีหน้าปกอย่างนี้เนี่ยนะข้างในมันจะเป็นเวอร์ชันออกมามันจะเรียบเรียงเป็นประมาณไหนยังไง
ดนตรีก็จะมีทุกชิ้นฮะก็คือกีตาร์เบสกลอง
ก็คือเต็ม band
อ๋
แต่วันนี้พิเศษ
คีย์บอร์ดแอคเดียนใช่ครับวันนี้พิเศษนิดนึงครับมีดนตรีแค่
อ
3-4 ชิ้น
โอ้แต่ผม
ค่ะ
โหสุดยอดมาก
คือ
ทึ่งมาก
ตั้งแต่ ตอนเขา sound check นะครับคุณผู้ชมผมยังหันไปบอกเลยว่าแบบโอ้ทำไมดนตรี
ค่ะ
มันฟุ้งอย่าง
มัน
ดูฟู
นี้นะ
อุ่นฟูมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมยังหันไปบอกคุณดอยบอกคุณดอย
อืม
sound มันดีมากเลย
ใช
ดูก่ลองสิยังก็มีเบสแบบว่าตุ่ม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 อยู่ใน
ขอบคุณครับ
จริงฮะอันนี้ชื่นชมมากเลย
ห้องตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช
เพราะมาก่เลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ต้อนรับอย่างเป็นทางการก่อนไหมคะสำหรับพีสะเดิดนะคะแล้ว
ใช่นะ
ครับผม
ก็สมาชิกทุกท่านเลยสวัสดี
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
ค่
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ค่
ครับ
ครับนี่เป็นสมาชิกประจำของเราไหมฮะ
ะ
ใช่ครับนักดนตรีในวงครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะไปไหนไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรก็ไปกันหมดนี่เลย
นี่เลยครับยกขบวนไปเลยครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
โอ้
บทเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นหนึ่งในอัลบั้มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อเพลงฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
ครับผมเราตกลงเป็นหรือเปล่าคุณสุกี้
ค่ะ นั่นสิคะค่ะ
ค่ะ แหมเดี๋ยวก่อนสิคะอย่าเพิ่งออกนอกเรื่องกลับไปที่วงพีเสิร์ตก่อน
ครับอันนี้ถือว่า
ครับผม
ไปนิดนึง
เป็นซิงเกิลที่เราใช้ในการโปรโมทเลยสำหรับอัลบั้มนี้ก็คือขอโทษที่ลืมมาได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
นี่คือเป็นซิงเกิลแรกเลยไหมฮะสำหรับการปล่อยมา
เพลงฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าเป็นเพลงแรกของอัลบั้มที่ปล่อยออกมาครับผม
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
อัลบั้มชุดนี้เป็นชุดที่
ชุดที่7แล้วครับ
ว้าว
ชุดที่ 7
เป็นชุดที่7และระยะเวลาในการเดินทางในเส้นทางดนตรีของเราเนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับคุณพี
1ถึง 7นะ
ก็10กว่าปีครับ16 17ปี
1ถึง 7ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ16-17
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ใช่ครับ
และอัลบั้มนี้ใช้เวลากี่ปีคะ
อ๋อ
ประมาณ3ปีที่ห่างจากอัลบั้มชุดที่6นะครับเตรียมตัวจริงๆก็ประมาณ2ปีกว่า
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
ถือว่านานมากนะฮะไหม ผมว่านานนะ
ถ้ารู้สึกถ้าใจจดใจจ่อว่ารอ
นานไหม
ค่ะ
อัลบั้มเนี่ยจะรู้สึกนานช่วงที่ทำอัลบั้มผมก็ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยก็อาจจะ
อืม ค่ะ
อ๋ออุ้ยเขาก็ไปแบบ
เหมือน ไม่ได้นาน
เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ตลอดเวลา
วันเวลาเร็ว
ใช่ครับใช่
เพราะเพลงฮิตเยอะมากจริง
ใช่
ครับผม
ค่ะ
คุณพี่เสด็จได้มีโอกาสแต่งมีอะไรเ
ครับผม
แต่งเพลงเองไหมคะ
พิ่มเติม
ในส่วนของงาน
หลายอัลบั้มผมเขียนอัลบั้มละ1เพลง
อ่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็การทำงานของบริษัทเราก็จะมีตำแหน่งหน้าที่แบ่งกันชัดเจนมากไม่ว่าจะ
า
ค่ะ
เป็นเรื่องของครูเพลงคนเรียบเรียงนักดนตรีและก็นักร้องนะฮะก็
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสของผมที่เจ้านายคุณกฤษโทมัสนะครับได้ให้โอกาสได้เขียนเพลงในอัลบั้มครับผมส่วน
ครับพี่ตีนั่นเอง
อืม
อัลบั้มนี้ไม่มีเพลงผมครับ
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นอัลบั้มหน้า
แล้วที่ผ่านมาล่ะคะ
ที่ผ่านมามีอยู่ในอัลบั้มชุดที่4บ้างชุดที่5บ้างชุดพิเศษบ้างอะไรเงี้ยครับ
พอจะยกตัวอย่างชื่อเพลงนี้คุณพีเสดิร์ดแต่งเอง
อย่างเพลงสมมุติว่ากลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ครับเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงบ้านคิดถึงแม่
ครับ
ค่ะ
ความรักอะไรเงี้ยครับ
จริงๆในประเทศไทยของเราตอนนี้มันก็มีเพลงที่ออกแนวหลากหลายมากถ้าพูดถึงพี
ค่ะ
สะเดิดไม่ว่าคุณจะเป็นแนวเพลงชอบเพลงแบบไหนก็ตามนะฮะผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องรู้จักชื่อเขา
ค่ะ ใช
แต่วันนี้นั่งอยู่ตรง
่
ครับ
นี้ทั้งทีถามเลยดีกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแนวเพลงไหนในประเทศไทย
ครับ ของผมใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นแนวแห่งความสุขนะฮะเพลงของผมมีทั้งเพลงสนุกสนานเพลงพื้นบ้านเพลงที่เป็นรากเหง้าจริงๆของอีสานของไทยผมยังมีอยู่แต่ความแปลกใหม่ของแต่ละยุคของแต่ละสมัยก็จะผสมผสานกันไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ในอัลบั้มชุดล่าสุดอาจจะมีพวกเรื่องของเพลงป๊อปขึ้นมามากหน่อยเพราะว่าการดนตรีการเดินทางของดนตรีผมในอัลบั้มชุดนี้ถือว่าเป็น คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มก็คือ ดนตรีไม่มีพรมแดน
ค่ะ
เพราะผมถือว่าผมได้ไปในทุกๆพื้นที่ทุกๆที่ที่ไม่เคยฝันและก็ไกลเกินฝันทุกวันนี้ผมไปได้เพราะว่าเสียงดนตรี
ค่ะ
ที่เป็นพื้นบ้านจริงๆได้ไปต่างประเทศได้ไปในที่ที่ไม่เคยได้ไป
ครับ
นั่นคือเกินฝันแล้วครับ
คิดว่าอะไรที่เขาบอกว่าอย่างสมมติถ้าเขาบอกว่าถ้าเราเป็นร็อกขนาดแท้ของอีสานเลยเนี่ย
ครับ ครับ
หัวใจสำคัญของมันมันอยู่ที่ตรงไหนฮะมันอยู่ที่คำอยู่ที่สำเนียงหรือจังหวะของโน้ตหรืออะไรที่แยกมันออกมาแตกต่างเนี่ยอันนี้อยากรู้
ครับ จริงๆตัวโน้ตทั่วโลกคือตัวโน้ตเดียวกันฮะมี
ครับ
มีตัวโน้ตที่เหมือนกันเลยแหละแต่สำเนียงของเรามันชัดเจนในเรื่องของเมโลดี้ของอีสานความเป็นอีสานจะชัดเจนมากในเรื่องสำเนียง
ค่ะ
แล้วก็บวกกับความเป็นร็อกที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับยกร็อกยุคคลาสสิกหรือว่ายกร็อกสมัยใหม่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็มันสามารถผสมผสานเข้ากันได้ดนตรีทุกๆแนว
อืม ค่ะ
ค่ะ
เหมือนวันหนึ่งผมได้ฟังเพลงของเม็กซิกันหรือว่าเพลงของชนเผ่าหนึ่งซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ผม
ค่ะ
อืม
สนุกไปกับเขาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
ดนตรีของเราก็ไม่ต่างกัน
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วเราสามารถพูดคุยกับสมาชิกในวงได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
นั่งกันนิ่งมาก
ค่ะ ย้อนกันถึงอัลบั้มนี้
ตื่นเช้ามากวันนี้
มีทั้งหมดกี่เพลงคะ
มี10เพลงครับ
10 เพลงมีเพลง
อ้าว
ใช่ครับ
ร็อกเร็วๆแบบจีหอยแนวนั้นบ้างไหมคะ
แนวนั้นมีครับอย่างเพลงปั้นข้าวจี่ติดหมีแพนด้าเพลงกับแก้สนุกสนานนะครับส่วนเพลงที่เป็นรากเหง้าซึ่งบ่งบอกได้ถึงความเป็น เขาเรียกอะไรดนตรีไม่มีพรมแดนเนี่ยก็จะมีเพลงศักดิ์ศรีลูกอีสานที่เป็นเพลงให้กำลังใจสำหรับ
ค่ะ อืม
พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพเพลงปลุกใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ทำไมถึง
อืม
มีดนตรี
ตั้งชื่ออัลบั้มว่าขอโทษที่ลืมบ่ได้อะคะ
อยากจะมีมุมใหม่ๆให้แฟนเพลงได้เห็นมุมของเราบ้างนะครับในเรื่องของมุมช้าๆมุมอกหักเพื่อที่จะให้แฟนเพลงทุกกลุ่มได้ฟังกับภาษากลางของเราได้ด้วย
พี่สะเดิด
ค่ะ
ครับผม
มีมุมอกหักด้วยเหรอคะ
มีครับ
ดิฉันคิดว่ามาเต้นอย่างเดียว
อ๋อ
จีหอยอย่างนี้เนาะ
อืม
ครับผม
สาวกระโปรงเหียน
คิดว่าจุดเปลี่ยนของการเป็นศิลปินของเราเนี่ยฮะ
ครับผม
อยู่ที่อัลบั้มชุดไหนหรืออยู่ที่เพลงไหนฮะ
จุดเปลี่ยนของอัลบั้มเพลง
ที่ทำให้พีสะเดิดกลายเป็นแบบต้องเรียกว่าแบบเป็นหนึ่ง
ครับ
ซุปตาในแวดวงนี้
ในซุปตาในแนวทางนี้ฮะ
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติครับก็ผมถือว่าการเดินทางการทัวร์คอนเสิร์ตของเราไปพบผู้คน
ค่ะ
หลายๆกลุ่ม ทุกเขาเรียกอะไรทุกวัยเนี่ยมันสำคัญมากกับการทำงานของเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องที่จะปรับตัวเข้าหากับคนดูนอกจากความชอบของเราแล้วนะครับ
ค่ะ
นั่นคือจุดเปลี่ยน ในชีวิตผมแล้วก็ในการทำเพลงส่วนเพลงเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สามารถที่จะเชื่อมความสุขความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนดูตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่ามันเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะดนตรีมันไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้ว
อืม ใช่อ่ะพูดถึงดนตรีขอทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีด้านหลังสักนิดนึงว่า
ครับผม
ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านอยากทราบเอาเริ่มที่กลองก่อนเลยทำไมเรียกว่ามีชื่อเรียกไหมคะ
กลอง
ดีเจมเบ้ครับ
อะไรนะคะ
ดีเจมเบ้
ดีเจมเบ้
มันจริงๆมันเป็นไม่ใช่กลองไทยถูกไหม
ใช่ครับเป็นกลองแอฟริกา
กลองแอฟริกา
ครับ
และการตีตรงขอบกับตรงกลางงั้นลองขอลองให้เรา
ลองเคาะดูนะฮะ
เทคนิค
อันนี้ตรงกลาง
นี่
มันแบบมันปุ้มมาก
เสียงเนาะ
นะ
เลยเนาะ
เสียงมันแน่นมาก
มัน บุกมากเลยอ่ะ
เราก็เป็นแบบ
นี่จะออกมาเต้นซูลูกันแล้วทีเดียว
ปาลาปะปะ
ถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นหยิบกลองยาวมาให้แทนตีแบบนี้เหมือนกันไหม ไม่นี่คืออยาก
เสียง
ได้ไหมอยากรู้
รู้จริงๆผมอยาก
คล้ายกันไหมคะ
มันจะได้ไหมอารมณ์นี้
รู้นิดนึง
ไม่คล้าย
มัน แสดงว่าแต่ละกลองมันก็จะมี character วิธีการตีที่ต่างกัน
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเครื่องดนตรีชิ้นนี้มาอยู่ในวง
จริงๆพวกกลองยาวพวกเครื่องเคาะอะไรต่างๆจะมีสำเนียงของตัวเองนะฮะอย่าง
ใช่
ค่ะ
เปิงมางของเราก็จะมีเสน่ห์ของเรากลองยาวอีสานก็มีอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นกลองของเขาสามารถเป็นเหมือนเป็นเสียงกระเดื่องเสียงทุ้มเสียง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คลิกเงี้ยฮะ มันสามารถควบคุมได้ในกลองใบเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เราอยากจะให้ sound เป็นออก sound snare เราสามารถตีอยู่ในกลองใบนี้ได้
ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ลอง
เนี่ยฮะคล้ายๆ snare
อ๋อ เอามา มาก
สามารถไล่ระดับเสียงได้
อืม
โอ้อ่ะด้านหลัง
ค่ะครบเครื่องเลย
ครับผม
บ้าง
ค่ะ
เรียกว่าเครื่องดนตรี
เรียกว่าอะไรครับ
แอคคอร์เดียน
แปลเป็นไทยว่า เห็นกันบ่อยๆสมัยก่อนเนาะ
หีบเพลง ครับ
ค่ะ
สุดยอดมากนะนี่ก็เสียงเพราะ
ครับผมนะอ่ะเป็นอันว่าให้คุณพีได้ฝาก
นะ
ครับผม
นะครับถึงงานชุดนี้รวมถึงคนที่อยากจะติดตามวิธีการดาวน์โหลดสารพัดนะครับเดี๋ยวนี้ได้เลยครับ
ครับผม ก็ขอฝากอัลบั้มชุดที่7นะครับชุดขอโทษที่ลืมบ่ได้นะครับอัลบั้มนี้ถือว่าเป็นการเดินทางของผมนะครับ ฟังได้ทุกๆกลุ่มแล้วก็ฟังได้กันทั่วประเทศเลยนะครับมีทั้งความเป็นดั้งเดิมของพี สะเดิดอยู่ความสนุกสนานยังมีครับแต่ความใหม่ของอัลบั้มชุดนี้เพลงก็จะป๊อปมากขึ้นแล้วก็ภาษากลางก็จะฟังกันได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็อยากจะให้เสียงเพลงทุกๆผลงานเพลงในอัลบั้มชุดนี้เป็น ความสุขของพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศครับผม
ค่ะ
ดาวน์โหลดมีไหม
ครับผม
ดาวน์โหลดได้ที่ไหน
คะ
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1237004ครับตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยครับจนถึงอัลบั้มล่าสุดสามารถโหลดได้ทุกเพลงครับผม
โอ้โหพี่เสดิร์ด นะคะ
รหัสนี้โค้ดนี้ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
ได้เลยครับ
คะ
นะคะแล้วก็เห็นว่าจะลากันไปด้วยเพลงจีหอยกันเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่มีเพลงสนุก
เพราะว่าเป็นเพลงขึ้นชื่อของเขา
<laughs> ได้เลย นะ
มา
แล้วก็
คะ
แล้วต้องมี signature สักนิด
ได้
ใช่ไหม
นึง
วันนี้ต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนมากๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่
พี่เสดิร์ดค่ะขอบ
ขอบคุณพี่เสดิร์ด
ะ
คุณมากค่ะ
ด้วยนะฮะชื่นชมครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ จีหอยครับ
แร็กเก้ด้วย
โอเดเพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั้นสักสักแต่วางแดงเวลา มาวางมาแกลมร่วมกันบรรยากาศอยู่นาลายคนมาทั้งเล่นแล้วเย็นเย็นได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแฟนอยู่ตรงนาลาเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากพวงนั่นละโตการมันเป็นโตมากัดก็เข้าในนามันเป็นโตมากัดก็เข้าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มตามาซอยกันตามากินหอยอัปรีแล้วก็ยังทำเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยที่แกล้มเรา ตะเว้นคอยบ่ายฟ้าเป็นลายกับสอลำก่อนฟอนแอวลำใส่แขนกับเสิร์ฟสาวน้อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทะย้อยมันหินรินมาเสิร์ฟที่มีหอยจีพันฮอนมาผ่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียง เลยบ้านนา มวนแค่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยทีทั้งแสบทั้งมันนะก้อยซอยหอยที เรื่องสุราก็กินมาสักหน่อยตะเวนคำคอยเฮาก็คอยเลิกตามือหน้ามีโอกาสดีๆจะมา